นี่ค่ะ ใส่รถไว้ เฮ็ดไว้ เอา ไปวัดกัน นี่ค่ะ ใส่รถไว้ เฮ็ดไว้ เอา ไปวัดกัน ทุกอย่างค่ะอยู่นี่ ถ้าหากเพื่อนๆอยากมาวัดมาทำอาหารก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทางวัดยินดีต้อนรับค่ะ เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็นพระอุโบสถของวัดฮ่องกงธรรมารามค่ะ เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เด็ดค่ะ มื้อนี้ยายน้อยทำคลิปเด็ดนะคะ เด็ด นี่เห็นบ่คะ คลิปเด็ดค่ะ คลิปเด็ด ค่ะ ก็ทุกอย่างค่ะอยู่นี่ ถ้าหากเพื่อนๆอยากมาวัดมาทำอาหารก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทางวัดยินดีต้อนรับค่ะ นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็นพระอุโบสถของวัดฮ่องกงธรรมารามค่ะ มาถึงวัดแล้วก็อดชมสวนของเพิ่นบ่ได้นะคะ มาถึงวัดแล้วก็อดชมสวนของเพิ่นบ่ได้นะคะ มัน 5 นาทีค่ะ ยายน้อยทำคลิปเด็ดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้คลิปเด็ด เห็นบ่ นี่ค่ะ คลิปเด็ด ผักต่างๆ ยายน้อยก็เก็บเอาผักจักบึดก่อน ยอดมัน 5 นาทีนี้ เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ มีเครื่องใช้ของครัวนะคะ ครบเลยค่ะ เปิดไฟก่อน นี่ค่ะ อะไรก็เปิดไฟ นี่นะคะ ในครัวก็มีครบทุกอย่างค่ะ มีเตา มีหม้อ นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็นพระอุโบสถของวัดฮ่องกงธรรมารามค่ะ เป็นสวนผักไร้สารพิษค่ะ อันนี้เพิ่นปลูกถั่วลิสงค่ะ ปลูกถั่วลิสง เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เด็ดค่ะ มื้อนี้ยายน้อยทำคลิปเด็ดแล้วค่ะเด็ดนี่เห็นบ่คะ คลิปเด็ดค่ะคลิปเด็ดมัน5 นาทีค่ะ ยายน้อยทำคลิปเด็ดแล้วค่ะเด้อมื้อนี้คลิปเด็ดนี่เห็นบ่ นี่ค่ะคลิปเด็ด กันค่ะ มาถึงวัดแล้ว ค่ะก็ผักนี่ค่ะ ยอดมันอันนี้ลวกกินได้แล้วค่ะ เด็ดก่อนคลิป นี่ค่ะ คลิปเด็ด ยอดนี่ค่ะ ยอดมันอันนี้ลวกกินได้แล้วค่ะ เด็ดก่อนคลิป ในครัวของวัดเนาะค่ะ เป็นในครัวของวัด นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็นพระอุโบสถของวัด ฮ่องกงธรรมารามค่ะ เด็ดค่ะ มื้อนี้ยายน้อยทำคลิปเด็ดแล้วค่ะเด็ดนี่เห็นบ่คะ คลิปเด็ดค่ะคลิปเด็ด เป็นสวนผัก ไร้สารพิษค่ะ อันนี้คนปลูกถั่วลิสงค่ะ ปลูกถั่วลิสง กันค่ะ มาถึงวัดแล้ว นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็นพระอุโบสถของวัด ฮ่องกงธรรมารามค่ะ ทุกอย่างค่ะอยู่นี่ ถ้าหากเพื่อนๆอยากมา วัดมาทำอาหารก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทางวัดยินดีต้อนรับค่ะ มีเครื่องใช้ของครัวนะคะครบเลยค่ะ เปิดไฟก่อนนี่ค่ะ อะไรก็เปิดไฟ ค่ะก็ เด็ด นี่จ้ะ เด็ด เด็ด ทุกอย่างค่ะอยู่นี่ ถ้าหากเพื่อนๆอยากมา วัดมาทำอาหารก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทางวัดยินดีต้อนรับค่ะ เปิดประตูไว้แล้วไป เปิดประตูไว้ละ ไปเข้าไปทำบุญที่วัดกันค่ะ นี่ก็เป็นสวนอยู่หน้าวัดค่ะ ก็มี ผัก ต่างๆยายน้อยก็เก็บเอาผักจากบึดก่อน ยอดมัน5 นาทีนี้ มาถึงในครัวแล้ว เด็ดค่ะ มื้อนี้ยายน้อยทำคลิปเด็ดแล้วค่ะเด็ดนี่เห็นบ่คะ คลิปเด็ดค่ะคลิปเด็ดหาแนวมาเปิดไฟก่อนค่ะ เครื่องปรุงอาหารมีทุกอย่างเลยค่ะ มีครบ นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็นพระอุโบสถของวัด ฮ่องกงธรรมารามค่ะ มีเครื่องใช้ของครัวนะคะครบเลยค่ะ เปิดไฟก่อนนี่ค่ะ อะไรก็เปิดไฟนะคะ นี่เลย นี่ก็เป็นสวนอยู่หน้าวัดค่ะ ก็มี พริกเด็ด นะคะ เป็นสวนผัก ไร้สารพิษค่ะ อันนี้เป็นปลูกถั่วลิสงค่ะ ปลูกถั่วลิสง เด็ดค่ะ มื้อนี้ยายน้อยทำคลิปเด็ดแล้วค่ะเด็ดนี่เห็นบ่คะ คลิปเด็ดค่ะคลิปเด็ด มาถึงวัดแล้วก็อดชมสวน ของเพิ่นบ่ได้นะคะ เปิดประตูไว้แล้วไป เปิดประตูไว้ละ ไปเข้าไปทำบุญที่วัดกันค่ะ นี่เอื้อมาคลิปเด็ดแล้วค่ะ เด็ดได้แล้วค่ะ เด็ดยอดมันนะแล้วยายน้อยจะเอาไปลวกค่ะ นี่ค่ะ ยอดมันอันนี้ลวกกินได้แล้วค่ะ เด็ดก่อนคลิปกันค่ะ มาถึงวัดแล้ว นี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็นพระอุโบสถของวัด ฮ่องกงธรรมารามค่ะ ไปนะคะ เห็นไหม นี่ก็เป็นสวนอยู่หน้าวัดค่ะ